สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับที่ปรึกษาภาษีสำนักงานกฎหมายภาษีสยามลอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ไม่ได้นำคลิปมาลงห่างหายกันไปนานพอสมควร เนื่องจากว่าติดภารกิจสำคัญนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็พอจะมีเวลาอยู่บ้าง ก็เลย มาทำคลิป เพื่อที่ว่า น้องๆนักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาเนี่ยแล้วก็มีความสนใจ ที่อยากจะสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากร หรือว่า Tax Auditor แบบพี่นุ้ยเนี่ย จะต้อง มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง นะคะ ก็มีน้องๆหลายๆคนก็มีทัก นะคะ มาที่พี่นุ้ยเนี่ยแหละมาสอบถามว่า พี่คะพี่ครับเราควรจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไร ถ้าเกิดเราอยากเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากร อันดับแรกน้องๆต้อง รู้ก่อนว่าการที่จะสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรได้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้อง นำไปสอบนั่นก็คือมีอยู่ด้วยกันสามวิชานั่นเอง วิชาที่หนึ่งก็คือในส่วนของบัญชี ซึ่งพี่คิดว่าน้องๆที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาเนี่ย ในส่วนของบัญชีเนี่ยจะต้องแน่นปึกแน่นอนในเรื่องของ หลักการลงบัญชีในเรื่องของมาตรฐานการบัญชีใช่ไหมคะตรงนี้พี่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับน้องๆ วิชาที่สองก็คือวิชาสอบบัญชี ซึ่งวิชาสอบบัญชีก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับน้องๆที่เพิ่งจบใหม่เช่นกัน เพราะว่าอะไรมาตรฐานสอบบัญชีน้องๆจะต้องได้อัปเดตมากกว่าพี่ๆอยู่แล้วถูกต้องไหมคะน้องๆก็แค่ทบทวน เพื่อที่จะเตรียมเข้ามาสอบนั่นเอง วิชาที่สามเนี่ยสำหรับพี่นุ้ยแล้วพี่นุ้ยคิดว่าเป็นวิชาที่สำคัญมากๆสำหรับผู้สอบบัญชีภาษีอากรเลยนั่นก็คือวิชากฎหมายภาษีอากรนั่นเองค่ะ ซึ่งกฎหมายภาษีอากรที่จะนำมาใช้ในการสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากร น้องๆอ่านแค่ในส่วนของ กรมสรรพากรก็เพียงพอนะคะ เพราะว่าข้อสอบที่ออกเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ การจัดเก็บภาษีของกรมสรรพากรเท่านั้นค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าในระบบการจัดเก็บภาษีของเราเนี่ยนอกจากกรมสรรพากรแล้วเนี่ย เรายังมีหน่วยงานในการจัดเก็บภาษีเนี่ย อีกประมาณสามหน่วยงานเลยนะคะ นั่นก็ยังมีกรมศุลกากรจัดเก็บภาษีสำหรับการนำเข้าแล้วก็การส่งออก กรมสรรพสามิตจัดเก็บภาษีสำหรับผู้ผลิตผู้ให้บริการ สินค้าที่มีลักษณะเป็นสินค้าที่เกินจำเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยตัวอย่างมีอะไรบ้างเช่น รถยนต์ถือว่าเป็นสินค้าที่มีความฟุ่มเฟือยใช่ไหมแต่ว่าก็จำเป็นสำหรับชีวิตเราเนาะอ่ะแต่ก็มีจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตรอย่างนี้เป็นต้น การให้บริการอย่างเช่นพวกธุรกิจสนามกอล์ฟอะไรพวกนี้ เราก็ยังมีการจัดเก็บในส่วนของภาษีท้องถิ่นเนาะ ก็จะมีภาษีที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้าย ซึ่งจัดเก็บแล้วก็จะนำมาใช้ในการ บำรุงดูแลนะคะ ในชุมชนของเรานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาษี ทำไมพี่นุ้ยถึงพูดในส่วนของภาษีค่อนข้างเยอะ เพราะว่าในการเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ย สิ่งที่น้องๆจะต้องได้ก็คือ กฎหมายภาษีอากร ส่วนในเรื่องของบัญชี ในเรื่องของสอบบัญชี พี่นุ้ยคิดว่าพี่นุ้ยไม่ห่วงสำหรับน้องๆที่เพิ่งสำเร็จการศึกษา ทีนี้พี่นุ้ยก็จะมาเล่าให้ฟังต่อว่าตอนที่พี่นุ้ยเข้าสนามสอบแข่งขัน เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ย พี่นุ้ยสอบทั้งหมดเนี่ยกี่ครั้งถึงจะได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากร พี่นุ้ยเข้าสอบกับกรมสรรพากรเนี่ยสามวิชาเนี่ยทั้งหมด ใช้ เวลาในการจัดเก็บเนี่ยสามครั้ง ครั้งแรก พี่นุ้ยเข้าลงวิชาสอบเนี่ยเป็นวิชาบัญชีก่อน ซึ่งครั้งแรกที่เข้าไปสอบเนี่ยบอกได้เลยว่าแค่เข้าไปเพื่อขอดูข้อสอบ ถ้าทำแล้วสอบได้ถือว่าเยี่ยมมาก แต่ถ้ายังสอบไม่ได้ไม่เป็นไร เก็บ ข้อมูลเก็บสิ่งที่เราเจอในการเข้าสอบครั้งแรกไว้ ครั้งที่สองพี่นุ้ยก็ลงสอบใหม่ พี่นุ้ยลงสอบวิชา บัญชีใหม่ แล้วก็สอบวิชาสอบบัญชี ซึ่งวิชาสอบบัญชีพี่นุ้ยเจอเป็นครั้งแรก และในการสอบครั้งที่สองนี้ พี่นุ้ยก็เก็บวิชาบัญชีได้ ซึ่งวิชาบัญชีเนี่ยไฮไลท์เลยที่พี่นุ้ยเจอณ ตอนทำข้อสอบตอนนั้นก็คือในเรื่องของ ต้นทุนนั่นเอง น้องๆลองไปดูในส่วนของต้นทุนไว้นะคะ พี่นุ้ยว่าเป็น business ที่น่าสนใจที่จะนำมาใช้ในการออกข้อสอบ ซึ่งพี่นุ้ยเคยเจอมาแล้ว ในส่วนของสอบบัญชีที่พี่นุ้ยลงสอบในครั้งที่สอง พี่นุ้ยก็สอบไม่ได้ ก็เก็บได้แต่ในส่วนของบัญชีมา แต่พี่นุ้ยก็รู้แนวทางในการออกข้อสอบของวิชาสอบบัญชีแล้ว ดังนั้น ในการลงสอบครั้งที่สามของพี่นุ้ย พี่นุ้ยก็ลงสอบวิชาสอบบัญชีซ้ำอีกครั้ง และวิชากฎหมายภาษี ซึ่งเป็นการสอบครั้งแรก วิชาสอบบัญชีรอบนี้พี่นุ้ยสอบผ่านนะคะ ข้อสอบที่ออกตอนนั้นเนี่ยก็คือทำ working paper ทั้งหมดเลย ตั้งแต่ ลูกหนี้ ตั้งแต่สินค้า ทรัพย์สิน ในส่วนของหนี้สิน รายได้ค่าใช้จ่ายให้ออกแบบ working paper ทั้งหมดของผู้สอบบัญชีภาษีอากร และไฮไลท์นั่นก็คือวิชากฎหมายภาษีอากร พี่นุ้ยสอบผ่านโดยการลงสอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ และในการสอบผ่านแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากการฟลุกนะคะ แต่เกิดจากการที่พี่นุ้ยเนี่ย อ่านประมวลรัษฎากรเนี่ยทั้งเล่มเลย เพื่อที่จะเตรียมเข้าไปสอบวิชากฎหมายภาษีอากร และไฮไลท์ของการสอบวิชากฎหมายภาษีอากรก็คือ ถ้าน้องๆอ้างมาตรา ในการตอบใส่ไปในข้อสอบได้ รับรองว่าคะแนนมาเต็มแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่พี่นุ้ยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆ ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาและอยากจะลงสนามสอบผู้สอบบัญชีภาษีอากร พี่นุ้ยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนที่ต้องการจะเข้าสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากร ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่มุ่งหวังไว้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับที่ปรึกษาภาษีสำนักงานกฎหมายภาษีสยามลอในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย